ช่วงตีท้ายครัว สนับสนุนโดย ประหยัดจริงที่เทสโก้โลตัส ถ่านไฟฉายพลังแรดตราซิวาเนีย เครื่องปรุงอาหารตาโลโบอร่อยง่ายข้ามขั้นตอนที่วุ่นวาย
โอเค กลับมาสู่ตีท้ายครัวกันต่อนะฮะ ตอนนี้นะครับใครอยู่ข้างๆคุณนะคุณผู้ชม
ผู้ชาย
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 หนุ่มครีโอ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครีโอ
เป็นกุ๊กประจำบ้านนี้ชั่วคราว
ทำไมอ่ะทำไมคุณชอบกินเขาไอ้คุณชอบกินอาหารของเขา
เดี๋ยวก่อนถามว่าดำนิดนึงระหว่างน้ำแตงโมกับน้ำอ้อยอะไรมันจะหวาน
น้ำแตงโมกับน้ำอ้อยอะไรจะหวานกว่ากัน
เอางี้ดีกว่าบ้านผมอยู่ใกล้ๆบ้านเขา
เออใช่
แล้วผมก็เลย
รู้จักอะไรกันยังไง
ไปรู้จักมักจีกัน
เราเอาคุณมาตำไว้ตรงนี้ดีกว่าเหงาเหรอตั้งคุณ
ถ้าอย่างนั้นยกกันไปแล้วเดี๋ยวจะ
มายกไปมาเมนูหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมจะมานั่งคุยด้วย
ยกไปให้
เห็นผู้ชายไม่ได้เลยเห็นผู้ชายไม่ได้หนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวผมไปแก้ตัว
โอเค
แก้ข่าวอยู่ตรงนู้น
โอเคแล้วสรุปพอไปรู้จักกันอะไรยังไงทำไมถึง
นี่อะครับคือทำรายการร่วมกันอาทิตย์ละ2 วันก็เลยสนิทกันคุยเรื่อง
กัดกันรู้เรื่องรู้เรื่องในมุ้งรู้เรื่องแบบคือผู้หญิงเขา
ไม่ เคยปิ๊งปังกันเลยเหรอ
ไม่เคยปิ๊งปัง
ไม่
เคยไม่แปลกเหมือนกัน
จะได้ทำไหมเนี่ยจะได้ทำไหมเนี่ยอาหารเนี่ย
ที่ทำอยู่แล้วนะคะ
ยื่นบิดอยู่
ไม่แล้วไปรู้ได้ยังไงว่าเขาชอบกินอะไรยังไง
ก็เมื่อก่อนทำรายการด้วยกันจะต้องตามไปตามร้านอาหารต่างๆจะต้องไปตามสปาใช่ไหมแล้วก็ไปร้านอาหารพวกแบบเพื่อสุขภาพ เราเป็นคนชอบทำอาหารเขาก็เลยรู้ไง
ไปอย่างนั้นเราให้แดเนียลทำไปเลย
แป๊บเดียวครับขั้นตอนสุดท้าย
ผู้ชายจะมีวิชาให้ทำกับข้าวบ้างอย่ามาสิ
พอแล้วพอแล้วพูดเลยแล้วมา
ทำไปนะมาเลย
มา
อ้าว
คุณคิดว่าคุณเป็นคนเซ็กซี่ป่ะ
ที่จริงไม่ได้เป็นคนเซ็กซี่ แต่ว่าสื่อบอกว่าเราเป็นคนเซ็กซี่แล้วก็เวลาคนจ้างเราเนี่ยเขาก็จ้างธีมของเซ็กซี่
ไม่แต่ก็รู้สึก happy ที่คนมองว่าเราเซ็กซี่ใช่ไหม
ถ้าผู้ชายมองว่าเซ็กซี่จะ happy
หรอ
แต่ถ้าเกิดผู้หญิงมองว่าเซ็กซี่เรากลัวว่าเขาจะหมั่นไส้เรา
เขาหมั่นไส้อยู่แล้วแหละเขาจะมองว่าดัดจริตจริงเซ็กซี่กับดัดจริตบางทีมันใกล้ๆกัน
เซ็กซี่มากถึงขั้นมีโรคจิตโทรมาขอมีอะไรด้วยจริงไหม
จริงค่ะ
มีบ่อยไหม
ก็กลางรายการเลยเพราะว่ารายการเป็นรายการสดไง
แล้วหมอแก้สถานการณ์ไงฮะ
ก็ไม่แก้เพราะว่า
ตอบตกลงเลยฮะ
แล้วก็บอกว่าน้องคะน้องหื่นขนาดนี้พี่หื่นกว่านะอะไร
โอ้ตายพี่หื่นกว่านะว่ะ
เดี๋ยวเราหลังไปกันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
มาแล้ว
มาแล้ว
นี่
น่ากินน่ากินน่ากิน
ถามอีกหนึ่งคำถามได้ไหมอยากรู้ว่าจริงๆแล้วการถ่ายนูดครั้งเนี้ยการถ่ายหนังสือครั้งเนี้ยเป็นการทิ้งทวนการถ่ายแบบนูดหรือเปล่า
ทิ้งทวนค่ะ
จะไม่มีการถ่ายแบบนี้เกิดขึ้นอีก
วันนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญ
ว่าจะถ่ายหรือเปล่า
ว่าจะถ่ายหรือไม่ถ่าย
อนาคตจะเป็นยังไง
คนนี้เนี่ยจะมาบอก
รู้สึกว่าเซอร์ไพรส์ของเราในวันนี้เนี่ยจะเซอร์ไพรส์คุณหมออ้อยเขาจริงๆเลยนะครับเนี่ย
ผมว่าถ่ายอีกแน่นอนพี่ confirm
อันนี้ฉันนินทาแกว่ะ
คุณบ้าหรือเปล่า คุณบ้าหรือเปล่าเนี่ยคุณเรียกไปทายคนอื่นไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่
คุณไปเที่ยวไปทายคนอื่นเขาจะเลิกกันเนี่ยยังไงเนี่ย
เดี๋ยวนี้ก็มีพัฒนาการถึงขนาดเห็นผีแล้ว
รู้เหมือนกันเลยว่าไอ้มดมันจะมีแฟน
พี่มดดำเนี่ยนะคือ
คุณบ้าหรือเปล่าไม่มีสิทธิ์มาดูดวงจะไปตรวจจับงูจริงๆนะบ้า
ไม่ค่ะคือดูอยากรู้
ไม่ใช่คือว่าจริงๆเนี่ย ตามหลักคนที่อยู่ได้ยาวๆของคุณมดดำเนี่ยจะต้อง อายุมากกว่า
มันหาว่าคุณจะมีแฟนแก่
แต่ว่าคือในความเป็นจริงเนี่ยมันจะเป็นคือจะมีคนอายุน้อยกว่ามาตลอด
แค่แบบต้องดูหรอกช่วงไหนงานเยอะออกทีวีเยอะเห็นเด็กเห็นมีรายได้เยอะก็จะได้แฟนหน้าตาดีช่วงไหนที่ไม่ค่อยได้ออกทีวีรายได้น้อยก็จะหาแฟนได้ชั่วๆเยอะ
แกรู้
ช่วงนี้รู้
ขนาดออกรายการทีวีเยอะเนี่ยจ้างเด็ก500 บาทอะไรเงี้ย แก้ผ้าอยู่ในบ้าน จ้างเด็ก500ยืนแก้ผ้าเป็นเกงในตัวเดียวเดินมาอยู่ในบ้าน เอางี้หมอกฤษผมถามนิดเดียว เพิ่งจะมาบ้านคุณอ้อยครั้งแรกผมอยากให้คุณ confirm เลยว่าห้องนอนคุณอ้อยเนี่ยลักษณะเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นไปชมพร้อมๆกันนะฮะว่าจะเป็นอย่างที่หมอกฤษเนี่ยเขาทำนายหรือเปล่า
แต่ว่าก่อนขึ้นห้องนอนครับเรามีของมามอบให้ด้วยคือเป็นโคมไฟออสการ์ซิลวาเนียมอบให้เพื่อเสริมความสว่างให้กับบ้านถือเป็นการ
โอ้โห
จริงๆนะให้หมอกฤษไปด้วยนะฮะ
ทำไมฮะ
จะได้ส่องชีวิตตัวเองสว่างหน่อยตอนนี้
แต่มันมีชีวิตมืดมนเหรอ
ตกลงความมีชีวิตมืดมน confirm ฮะ confirm ฮะ
ห้องที่น่าจะอยู่ ประมาณตรงนี้ครับ
ตรงนี้
แล้วหัวเตียงหันไปทางไหน
น่าจะไปทางขนานกับถนนนะครับ พี่อ้อยมี กระจกหรือมีประเภทแบบอะไรที่เป็น อะไรแบบใหญ่ๆเป็นกระจกบานใหญ่ๆอยู่ใช่ไหมครับอยู่
confirm นะฮะ confirm นะฮะ confirm นะ confirm นะ
confirm นะครับช่วงหน้ามีหลายอย่างมากไปดูคำทำนายหมอกฤษเกี่ยวกับเรื่องห้องนอนคุณหมออ้อยนะฮะมาดูดวงหมอกฤษเองด้วยว่าวันนี้จะเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวมาดูดวงผมด้วยนะฮะว่าเขาจะทำนายยังไงบ้างเอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงหน้าตามชมให้ได้ครับกับตีท้ายครัว
ขอบคุณแดเนียลก่อนไหม
เอาจริงๆเหรอไม่ขึ้นไปด้วยเหรอ
ไปดูด้วยครับ
ไป
ไปได้ไปครับ
ถุงยาง
โอ้ยทำไมอ่ะทำไมพกถุงยางอ่ะ